หลาย ๆ อย่างทำให้เราเรียนรู้ในการลอบฆ่านะครับ ดีครับคุณตำรวจ สวัสดี เข้ามา นี่เคาน์เตอร์ เตอร์ ต่อย ต่อย ตีกัน เอาละครับ กลับมาพบกับ Assassin's Creed Syndicate นะครับ เหมือนเดิมครับ กับผม MeMoRizE part ที่แล้วก็ตายห่ากระจายเลยนะครับตอนนี้ นี่กลับมาพบกับ part สี่ หลาย ๆ อย่างทำให้เราเรียนรู้ในการลอบฆ่านะครับ เราก็ต้องลอบฆ่าอย่างมีสตินะครับ โอเค ไปกันเลย
What is this place?
It's nice to meet you both at last. This is Babylon Alley. Here we make it our business to know the streets and provide children with the opportunity to control their own destinies.
Clara. Mister Green said we might be able to help one another.
In exchange for our services, we ask a small favor.
Well, why not? You seem to have taken most of my money. Why not take a small favor, too?
There are several factories about the city that are powered almost entirely by child labor. Those children work long hours with little pay, and most are not permitted even to leave the factory grounds. They suffer terribly. I need you to save them.
A small favor.
In return, we offer you intelligence, something you clearly need.
Now, hold on a minute.
I'm late for an appointment. What are these terms?
We accept.
Pleasure doing business with you.
รับ quest จากเด็กนะครับ quest เร็วเนี่ย พูดมาก ตายซะ เราลองฆ่านะครับ ฆ่าไปเรื่อย จุดแดง จุดเขียวนี่คือ ไปจุดเขียวแล้วยังไงต่อ ไม่มี โอ้ อืม เดี๋ยวนะ
Bloody children. They seem cheap, but you must replace a brat every other week.
จ้วง จึ๊ก เด็กตัวหนึ่งนะครับ เควสนี้ท่าทางจะง่าย อ๋อ จับเด็กว่า เราต้องช่วยเด็กนี่ ไอ้ ไอ้ ไอ้คนเลว จับเด็กมันมา
Hush now.
Did Clara send you, mister? Ain't she wonderful?
Less chitter-chatter and more work. Next one to utter a word spend the night chained to the
ข้างบนนี่
Watch out for those nasty bugs.
fence.
They're scary.
อ๋อ มันมีข้างบนอีก ถ้าเราขึ้นไปตรงๆนี้จะเจออะไรไหม ขึ้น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 ครับ เฮ้ย มีกล่อง เรางกอยู่แล้ว เฮ้ย นี่ไง เจอแล้วนี่
I'll slice you open!
เฮ้ย นี่ไง อ๋อ มีเงียบด้วย ตีเลย
Blimey, what's going on?
โอเค ไปไปแล้ว
Keep your voice down.
We thank you from the bottom of our hearts.
เด็ก เควสนี้ง่ายกว่าเยอะเลยฮะ อืม
Why don't you just ask?
อีกข้างบนใช่ไหมครับ ถ้าเราเอาปืนยิงมันจะดังใช่ไหมครับ เราต้องค่อยๆย่องนะครับ แล้วก็ จึ๊ก จึ๊กเลย เดี๋ยวนะ ข้างบนนี้เอง ขึ้นไป ขึ้นไป อืม มันมีของ เหมือนจะมีของนะครับ
Less chitter-chatter and more work.
ลงก่อน
Next one to utter a word spend the night chained to the fence.
เมื่อกี้มีไอ้นั่นอยู่นู่น เฮ้ย สองคน มันเห็น มันเห็น มันเห็น
We've got a snake in the grass! Hit me!
ตี ตี โอเคไหม
Always at each other's throats.
Shh. It's all right, kid.
ไปได้แล้ว
Thank you.
ยิงสองทีให้มันจบๆไป ชิวๆครับจังหวะนี้ เฮ้ยแค่นี้ก็ผ่านแล้วโถเอ้ยโอเค ไปตรง นี่พวกเรานะครับ เราคุยกับนางได้ไหมไม่ได้ ไปแล้วจุดมุ่งหมายเราอยู่ตรงนู้นครับ ลงก่อน ฮึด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  เจอเจอโจทย์เจอโจทย์ เจอโจทย์ก็แทงแค่นั้น ไม่จะยาก กำลังหาเรื่อง ตีเราครับ หาเรื่องคนเขียว เจอโจทย์ก็เจอโจทย์ก็แทงแค่นั้น โอเค you know เริ่มเล่นเป็นแล้วโว้ย เจอโจทย์ก็แทงอีกแล้วนะครับ โอเควิ่งทางที่ถูกต้องแล้ว
At least you're out of the stink, ain't
The sun sets in the
โทษโทษไอ้หนู จังหวะเมื่อกี้นะครับ วิ่งมาทางนี้โอเคเราถูก เดี๋ยวแป๊บนึง พอยห้า skill ไหมเอากดผิด มี point หนึ่งอัพ skill ได้ เราอัพนี้ก่อนแล้วกัน อัปเกรด Eagle Eye โอเค ทำอะไรเนี่ย ทำไมเรามองกว้างขึ้น มันจะเห็น ขึ้นไปข้างบน ฮึบ ฮึบ ขึ้นไปดิ ฮึบ ขึ้นไม่ได้ อ๋อ ตรงนี้ ที่เรามา เควสยังไม่ได้รับเลย แต่เราเจอตรงนี้แล้ว เราของก่อนแล้วกัน Open นี่ โอเคขึ้นมา ไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มี ฉะนั้นแล้ว เราต้องช่วยคน
Must be one of the clinkers. Good place to start.
ไปสู้ ไป ไม่มีประตูเหรอ
Just gotta wait for the
อ๋อแอบได้ แค่นี้เอง ต้องส่องลาดราวกันนะครับ ว่ายังไง อ๋อ ตรงนี้โดดได้ โอเค จากนั้นเราก็ปีนขึ้นไปนะครับ ปีนเพื่อโดดลงกองฟางครับ ก็ผิวปากซะ แล้วก็จ้วงลงไป แล้วเพื่อนก็เห็นแล้ว แล้วเราก็ออกมา วิ่งมานะครับ วิ่งมา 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 แอบก่อน ฮึบ รอให้เรื่องเงียบก่อน ศัตรูมีทั้งหมดสิบตัว โอเค เรื่องเงียบแล้ว แล้วก็ออกมาครับ โคนันตามเราไม่เจอ จากนั้นก็วิ่ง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  เสียบ easy ครับ ง่ายจุง แต่ก็ตายหลายรอบนะ นี่คืออะไร กองไฟ ตรงนี้ นี่ไม่น่าจะยาก มันเรานั่งเห็น ชิบ ไม่เห็นหรอก ตาฝาด บ้าแล้ว จะไปเห็นได้ไงล่ะ เพอเจอร์ มาได้แล้ว ในนี้มีอะไรไหม อ๋อ ตรงนี้มีที่หลบอีกที่นะฮะ อืม ขึ้นไปข้างบน ตัน โอเค อิชิตันเลยทีเดียว เฮ้ย รอดได้ไหม ไม่ได้ด้วย บ้านหลอกนะครับ เข้าไม่ได้ มันห้ามเข้านี่เอง เหลืออีกหกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้อง ต้องจัดอย่างนี้แล้วแหละ นี่ผู้หญิงก็จัด ถึงจะเป็นผู้หญิงแต่ฉันก็จัดเต็มนะครับ ของมา เก็บ ของก่อน มีมีไหมมีตัวเดียวใช่ไหม
Must be one of the clinkers.
ไป
Good place to start.
แปะแค่นี้แตะมันก็อย่างที่เห็นอยู่ มันมีคนเห็นเราชิบหายแล้ว เก็บสิ ดีไหมโอ้ ได้มาแค่ห้านะครับตังค์ กองอยู่นี่ โอเค ประตูเหลือตัวเดียว น่าจะตัวนะตัวเดียว ข้างบน ในบ้านเหรอ คิว คิวมัน มีรูไหมบ้าน บ้านต้องมีรูหรือเปล่ารูให้ลง ไม่มีเว้ย เดี๋ยวนะอยู่ไหน ตรงโน้นตรงโน้น ลงไปอย่างเงียบๆครับแล้วก็ ลงไปถีบจ้วงเรียบร้อย ต้อง จริงๆต้องไปปล่อยคนให้หมดก่อนหรือเปล่า ผ่านแล้ว เหลือ quest สุดท้ายเหลือ quest บ้านนี่ โอเค
You seem to want my employer's attention, Mister Fry. Oh, I positively crave it. But you'll do for now. As you like.
โอ้นี่ตีกันเลยเหรอ นี่ก็โหดไปจังหวะนี้ ไม่เสร็จเลย นี่ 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 ไปแล้ว อยู่ดีก็มีเหตุการณ์ตีกันนองเลือด
Rook, to me.
เก็บของครับจังหวะนี้ ของฟรีต้องเก็บ นี่เราเรียก เฮ้ยไปกับฉันไหม
I've half a mind to take you home and feed you to me dogs.
โอเค ไปเลยกัน ไอ้ตรงนี้ โอเค เราต้องเลี้ยวขวา เพื่อไปไอ้ quest ล่านั่น โอเค สั่งไป S
Oh, God, they're crawling through my skin.
O
Don't move a furlong.
โอเค เรา อยู่เนี่ยไม่ต้องตามมาหรอก
On your orders.
เอ้ยหรือตามมา
Fall in.
แต่จริงๆไม่ต้องตามมาดีกว่าไหม
Why don't I come over there and give you a good thrashing?
บ่นอะไรบ่นอะไร เหมือนเราจะมาผิดทางแล้ว โอเค มันตามมาได้ไหมเนี่ย เฮ้ย
Wait here until I return.
ไม่ต้องตามมาหรอก อยู่นั่นแหละ ถูกหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวนี้
I will kick your ass!
เงียบๆไป ดีคุณตำรวจ เจอกันอีกแล้ว
Atta girl.
เอ๊ะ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  เงียบๆนะไม่ต้องตามมา เงียบๆนะ เงียบๆโดดเลยดีกว่าเออ เออ เออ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  เออตายซะ ของก่อน
This brute's met a nasty end.
โอเค แล้วนั่นคืออะไร ใบอ๋อ
Good riddance to bad rubbish.
ขี้เกียจเก็บแล้ว
I'm this close to coming over.
ขอจ้วง
Maybe you'll settle down when I've ripped your guts out.
เออ โอ้ ล่วง ตลกว่ะ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ไอ้ quest นี้มันต้อง พาเพื่อนมาหรือเปล่าให้หมดก่อน เดี๋ยวนะ
Watch yourself, I'll be on you in a flash!
เจอ อืม เดี๋ยวเราไปเรียกเพื่อนมาก่อน เฮ้ย ไปด้วยไหม
Stay rooted to that spot.
Right.
มันมันขึ้นห้าตัวแต่เราไปเรียกไปแล้วแค่นั้น เรามาจะชนเราเนี่ย เจอคนต้องฆ่านะครับ
And I hope it's bleeding her.
Brutes met a nasty end.
Think you can take what's ours?
Let me through. I want to see what's going on.
ไม่รู้ไม่เห็น มาถูกทางหรือเปล่า โอเคถึงละ เฮ้ย ประตูนี้ นี่เอง
I'm half a mind to take you home and feed you to me dogs.
เงียบเงียบ เงียบเงียบคนเดียว คุณตำรวจ คุณตำรวจ ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเอานั่นมา คุณตำรวจ ตรงนี้มีสองตัว ปีกนะฮึบ ฮึบ ฮึบ โดดเก็บได้เลยไหม โดดได้เลย นี่
No good. I must escape.
I hear you, I hear you.
Wonder if anyone's been killed. You won't be stirring up no more trouble.
ตรงนี้ตรงนี้
Shout.
เงียบ
There must be something of interest here.
นี่ตัว ไอ้นั่นวิ่งหนีแล้ว
Let's see your training at work.
วิ่งหนีไปแล้ว เร็ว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  เราเห็นอยู่ เราต้องรีบไป มันวิ่งหนีเราแล้ว จะปีนสูงขึ้นไปทำเบื่ออะไร เร็วๆไปแล้ว ขึ้นดิเฮ้ย ลงลงลง ต้องตามแล้วจังหวะนี้
You won't be stirring up no more trouble.
นี่
I don't think you're getting away with that just because you're over there.
นี่ จิ้ม
This'll end poorly for you.
อื้อ หือ
I'll cover your back. Stop!
มาแล้วว่ามีพวกมีพวกโถเดี๋ยวนี้เล่นพวก ไม่กลัวหรอก แล้วนี่ทำอะไรนะลุง ผมเก็บของก่อนนะแป๊บนึง
You won't get away with that! I've half a mind to take you home and feed you to me dogs.
เข้าใจละ ทำไม quest แรกไม่ผ่าน เออออกทางนี้ดีกว่า
Looks like there's been a killing. Maybe two.
What's that then?
มีรถมามาแล้ว อืม เอารถม้าไปได้โถ
This brute's met a nasty end.
Watch where you're going!
ออกไปจุดนู้นเลย มาเลยตบ โอ้ย
Keep moving.
แล้วก็มึนโถ่ ก็ว่างงอะไรจุด ไปไกล เรื่อย
Doing fine, girl. Steady on.
ๆว่าแล้วทำไมเราพามันหนีไม่ได้แค่เราขึ้นรถม้า มีคนไม่มีเลยวะ
That's the way.
เดี๋ยวได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวไป ดิบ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  ดิบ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  เออ ผ่านสักที โถ่เอ้ย
How am I going to explain this back at the station?
ฮ่า ตัด part ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ